เอาอะไรนะ
หนูจะกลับบ้าน
หนูจะกลับบ้านแล้วเหรอ
แต่ว่าหนูเล่นเกมอยู่ค่ะ
คนดื้อ หมอบ่ให้อยู่คนดื้อหมอให้กลับบ้านแล้ว หนูจะกลับบ้านแล้วนะคะป้าป้านานา คนดื้อหมอไม่ให้อยู่แล้วค่ะ หมอขี้เกียจดูแลแล้ว เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ ไปพ้อกันอยู่บ้านเด้อพี่น้อง ถึงบ้านแล้ว หมอว่าที่เพิ่นนอนกรนเพราะว่าโพรงจมูกเพิ่นอักเสบ โพรงจมูกเพิ่นที่เพิ่นเลือดกำเดาเพิ่นออกเพิ่นอักเสบจ้ะพี่น้อง พี่พาฮ้อนฮ้อนพะนี่ขี่รถมากับอันน้องบีกับน้องพิมพ์น้องพิมพ์กับน้องบีไปรับ เพชรตามมาทีหลังเพราะว่าเพชรต้องรอเอายาเอาหยังฮ้อนหลายตะหน่อยเทปูน เทปูนแล้วบ่ายโมงพอดีตะหน่อยเทปูนแล้ว เทปูนสองรถพุ่นล่ะพี่น้อง เฮ้ยฮ้อนปานหยัง บ่ายสิส่งของให้พี่น้องเฮามื้อนี้ก็บ่ได้ส่งสิส่งมื้ออื่นมื้ออื่นสิส่งให้พี่น้องเฮาแต่เช้าอยู่ดอก เพราะว่า ติดเพิ่นไว้ตั้งแต่วันศุกร์เนาะจ้ะ ตาหน่อยก็ เทปูนเขาก็เลี้ยว ฮ้อนบ่เฒ่า นี่กับเพชรก็พาออกมาอยู่ตอนแรกออกมาไว้บ้านย่าย่าว่าค่ำจั่งออกไปซั่นเพชรพอดีว่าเพชรมาทำความสะอาดเรือนเพราะว่าคนบ่อยู่2-3มื้อมันก็ขี้ฝุ่นขี้หยังเนาะพี่น้องเนาะเพชรก็อยากมาทำความสะอาดเรือนเพชรก็เลยพาลูกออกมา ขนาดมาเรือนเจ้าของยังร้อนอ้าวมันมีแต่อายแดดไหมพี่น้อง42องศา เบิ่งนี่นอนติล่ะ อันเพิ่นบอกคุณหมอว่าสิล่ะก่อนที่ออกเพิ่นบอกคุณหมอว่าอันแอร์บ้านหนูมันไม่เย็นซั่น อันแอร์ที่โรงพยาบาลมันเย็นดีหนูขออยู่นี่ได้ไหมซั่น <laughs> ลูกข้อย แอร์ที่บ้านหนูไม่เย็นแอร์ที่โรงพยาบาลมันเย็นดีหนูขออยู่นี่ได้ไหมซั่นเพิ่นขอเพิ่นว่า <laughs> เนเน่สนุก เว้าเป็นเด้พี่น้องรู้จักเว้าไหมเว้า บัดยามมื้อแลงยามพ่อบ่ไปก็จ่มหาเด้เมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่พ่อหน่อยของหนูจะมาอยู่ บางเทื่อมาฮอดบ้านก็นอนจั่งซี้ เปิดพัดลมให้ ฮ้อนอีหลีบ้านเฮาอะพี่น้อง
เอากองเฟียงมันเกณฑ์คุ้ยมันงองบ่คือเป็นจั่งซั้น
บ่แม่นฮ้อนธรรมดาฮ้อนแบบ เบิ่งหน้าผัวข้อย
เนี่ย
จ่อยลงเด้ผัวข้อย
เทพื้น
เทพื้นเรือนบ่
3คิวครึ่ง6คิว6คิวครึ่ง
เทพื้นเรือนบ่
อืม
3 คิวครึ่ง3คิวครึ่งก็เป็น7คิวนั่นบ่
พื้น 3คิว3คิวครึ่งกับ3คิว
อ๋อ ว่าแต่ว่า 3คิวครึ่ง
ก็เป็น6 คิวครึ่ง
เทแล้วเพิ่นก็เลยให้พักติ
ให้หยุด
หยุดเลย
เออเมื่อย
มื้ออื่นไปต่อ
พอดีปูนแห้ง เพิ่นก็สิสั่งกระเบื้องสั่งหยังมาลง
ใกล้แล้วแล้วบ่
ก่ออีก ใกล้แล้วโอ้ยก็เหลือหลายอยู่เนาะ
ติ
เร็วอยู่เดะนี่
แม่นบ่
เห็นบ่ เทิงรื้อบ้านเก่าเทิง แม่นบ่เจ้าว่า
เริ่มเฮ็ดวันที่18
มื้อนี้วันที่เท่าใด
มื้อนี้วันที่29
เออข้อยบ่ได้นับมื้อเลย
ก็สิราวๆของบ้านเราแหละบ้านเราเริ่ม18คือกัน18เมษาคือกัน3ปี
เมื่อย
3 ปี3ปี 4ปี
แดด แดดมันร้อนแหมมันตากแดดแต่ว่าตอนนี้มุงหลังคาอิหยังเรียบร้อยแล้วมันก็สิดีแหน่เฮ็ด
เฮ็ดในห้อง
ในร่ม เพราะว่า หลังคาอิหยังเรียบร้อยหมดแล้ว <coughs>
เราบ่ได้ก่ออิฐบ่ได้หยังบ่
หลังคา ก็ก่อไป อีกข้างนี้เหลือแต่ข้างหน้า กับข้างๆเพิ่นต่อเติมเนาะ
อ๋อ
ก็มีของเก่าเพิ่นก็ต่อขึ้น
อ๋อ
เพิ่นเปลี่ยนทรงแหม
อือ
เจ้าเข้าใจบ่แต่ก่อนเพิ่นเป็นทรงกอไก่
อืม
แต่เพิ่นมาขยายออกเป็นทรงโมเดิร์น
อืม
มันก็เลยใหญ่บ้านเพิ่นใหญ่เดะ เลี้ยวเข้ามาเลี้ยวมาจากทางโรงเรียนเห็นบ่
อืม
ใหญ่หลังใหญ่ทรงเดียวกันกับตาน้อยน่ะแต่ว่า ห้องโถงเพิ่นน่ะอู้ยใหญ่ ห้องนอนก็สามห้องอะ
ติ
เออ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดห้องน้ำในตัวแหมเพิ่นมีห้องน้ำเพิ่นอยู่แล้วห้องน้ำเพิ่นอยู่ข้างนอก
ไง อืม อืม แต่ว่าอันเราไปเฮ็ดแต่ตัวบ้าน
อืม
อืม
บ้านเพิ่นหลังใหญ่เดะ
อืม
หลังใหญ่กว่า เรือนเราหลายเติบอยู่
ใหญ่แล้วเนาะ มึงลูกข้อยท่าลูกข้อยนอนพี่น้องเพิ่นฮ้อน มาฮอดบ้าน อัน ก็เลยเอานอนเพิ่นบอกพ่อเพิ่นว่าให้พ่อพ่อปะ ปะพ่อปะเราไปซื้อปลามาขายกัน <laughs> ลูกข่อย พ่อปะเราไปซื้อปลามาขายลูกแม่ค้าอีหลีเด้พี่น้อง พ่ออันมาฮอดบ้านเนี่ยอันพ่อถามว่าใส่เกิบสิไปไสเฟว่าเฟสิเอานอนนะพ่อพ่อปะเราไปซื้อปลามาขายกัน นี่นี่ ลูกพ่อค้าลูกแม่ค้าอีหลีเด่นออกจากโรงพยาบาลป๊อบชวนพ่อไปซื้อปลามาขาย เดี๋ยวสิว่าหยุดโดนแหละ เพิ่นเลย
เออร้อนเนาะ
มีแต่อายแดด
พัดลมเปิด
เปิดพัดลมก็มีแต่อายแดด หน้าบ้านเพิ่นยังบ่ได้ถูอยู่ มีแต่ขี้ฝุ่น
แต่ขี้ฝุ่นแล้วแต่น้อยก็บ่ได้เฮ็ดหยัง
3 มื้อ 4มื้อ
ยามมื้อเช้าก็ไปเฮ็ดงาน ยามมื้อแลงก็มาอาบน้ำซื่อ
อาบน้ำแล้วก็ไปติ
แล้วก็ไปโรงบาล ตื่นมาจากโรงบาลก็มาอาบน้ำ
ไปเฮ็ดงานติ
ไปเฮ็ดงานนอกจากยามมื้อสวยมาเบิ่งบ้านซื่อ
มันบ่มีหยังมีแต่ขี้ข้างในก็มีแต่ขี้ขี้เกียจนะพี่น้อง มีแต่ขี้ขี้เกียจน้อย นี่ ปัดกวาดเช็ดถูออก
มันก็บ่เลยได้ปิดไว้
มันก็มีแต่ขี้ขี้เกียจน้อยนึง ทำความสะอาดแล้ว
มันได้แปดนี่นี่
ข้อยทำความสะอาดแล้วเนาะ
ติ
<laughs> ข้อยทำความสะอาดแล้วเจ้าก็มันข้อยเปิดน้ำเจ้าก็มาพอดี สิไปซักผ้าให้เลาเลาอั่นผ้าเลา2-3มื้อแล้วเลาบ่ได้ซัก
ผ้าปูน บ่ได้ซักรวมกัน
แช่ไว้อยู่ แช่บ่ได้ซักรวมกันซักรวมกันบ่ได้ของตาหน่อยต้องซักมือ
มันมีแต่ฝุ่น
มันมีแต่ปูนเดี๋ยวซักรวมกับอัน
คัน
ของใส่ธรรมดาแล้วมันสิคัน นะคะ
ต้องแยก ชุดทำงาน
มื้อนี้ก็พักเอาแรง ได้ส่ำได้หยุดครึ่งมื้อแล้วนั่น
บ่ได้หยุดมันให้เต็มเลยนะ
ติ
ให้เต็มมันตอนเพิ่นหยุดเอง
<laughs> เถียงเอาค่าแรง <laughs> เถียงเอาค่าแรงแล้วให้เต็มเนาะเพิ่นสั่งหยุดเนาะบ่ได้หยุดเอง
เราบ่ได้หยุดเนาะ ลางเที่ยเลาก็บอกข้อยกลับก่อนเดะ ฮะ ฮอด 5 โมงจั่งซี้ ไงกลับก่อนเลยว่าซั้น ลุงใดบอกกลับก่อนเลย
เจ้าคือนานไปแท้
ฮะ
เจ้าคือนานไปแท้
เพราะลางมื้อมัน ค้างจั่งซี้ ก็แม่นบ่ล่ะ ลางมื้อ บ่มีหยังเฮ็ดจั่งซี้เพิ่นก็บอกข้อยกลับก่อน ข้อยก็มาเปิดน้ำอาบ สั่วสิน้ำสิเต็มลางเที่ย เปิดน้ำเปิดอิหยังเก็บคงเก็บของ
ร้อน อากาศบ้านเราร้อนร้อนร้อนอ้าวอ้าว
ล้างถ้วยล้างจานข้อย
42 องศาวันนี้ สู่ อยู่ในห้องแอร์หลายก็สิเป็นไข้เพียปวดเท้าแดดๆน่ะปวดหัวโลดพี่น้องปวดหัวมาหาเบ้าตา
ค่าโรงพยาบาลจักบาทล่ะ
ค่าโรงพยาบาล1,800
ค่าห้องซื่อซื่อบ่ ค่ายาบ่ได้เสีย
บ่
เออ
1,800 บาท
พอดีให้เบิกเงินมาให้เมีย <laughs> ว่าจะไปซื้อชุดให้ลูก
เบิกมา2,000เหลือ200จ่ายไป2,000ทอนมา200บ่แม่นเบิกมา2,000จ่ายไป2,000ทอนมา200 200ก็ ซื้อกับข้าวมากินบางนึง <laughs> ซื้อกับข้าวมากิน70 บาท เหลืออยู่100 อ่ะพี่น้องจ้ะขอบคุณพี่น้องหลายๆนี่เนี่ยมาฮอดบ้านแล้วจ้ากลับมาบ้านแล้ว ก็ไปตามนัดอีกวันที่20พฤษภา หมอนัดไปเจาะ
นั่นอีกบ่
นัดด้วยนัดไปเจาะเลือดเจาะเลือดแล้วก็ เบิ่งอาการหอบ
โอ้
จ้ะขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้าเนเน่มาถึงบ้านแล้วค่ะสวัสดีจ้ะ